สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกัน กับหนังสือภาษาพาทีชั้นป .หนึ่ง ในบทที่ แปด เรื่องพูดเพราะกันค่ะ อ่า นี่ตัวอะไรเอ่ย ใครตอบครูได้บ้าง นี่คือตัวช้าง ช้างสะกดยังไงนะ ไหนสะกดให้ครูฟังหน่อย ชอ อางอ ช้างไม้โท ช้าง อีกครั้งหนึ่งสิคะ ชอ อางอ ช้างไม้โท ช้าง เก่งมากเลยค่ะ อ่า วันนี้นะคะเราจะมาเรียนบทที่แปด เรื่องพูดเพราะกันนะคะ อ่า ดูซิว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ในภาพหนูจะเห็นว่าใบโบกใบบัวกำลังเล่นฟุตบอลกับภูผาและเพื่อนๆเลย อุ๊ย แล้วก็ยังมีช้างหนุ่ม ทำไมทำหน้าโกรธบึ้งตึงอย่างนั้น แล้วมีพลาน มี อ่า มีควานช้างนะคะ ตามหลังมาด้วย ดูสิว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านเอาเรื่อง เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในช่วงเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ ป้าไปกันเลย คำแรก ลออูบอลูก ลออูบอลูก ยอแองอ แยงไม้เอก แย่ง ยอแองอ แยงไม้เอก แย่ง กรอโอทอโกรธ กรอโอทอโกรธ ปรออะประ ตออูตู ประตู ปรออะประ ตออูตู ประตู ฟออุตอฟุต บออลบอล ฟุตบอล ฟออุตอฟุต บออลบอล ฟุตบอล ตออะตะ หอลออิงอหลิงไม้เอกหลิง ตะหลิง ตออะตะ หอลออิงอหลิงไม้เอกหลิง ตะหลิง กออกอไม้ไต่คูก้อ กออกอไม้ไต่คูก้อ คออำคำ คออำคำ ตอเอะเตะ ตอเอะเตะ รออูรูไม้โทรู้ รออูรูไม้โท รู้ ลอไอไลไม้เอกไล่ ลอไอไลไม้เอกไล่ วออาวาไม้เอกว่า วออาวาไม้เอกว่า ขออึนอขึนไม้โทขึ้น ขออึนอขึนไม้โทขึ้น คอโอนอคน คอโอนอคน ชออัวนอชวน ชออัวนอชวน นออะนอนันไม้โทนั้น นออะนอนันไม้โทนั้น ผออานอผานไม้เอกผ่าน ผออานอผานไม้เอกผ่าน ดอเออมอเดิม ดอเออมอเดิม รออิมอริม รออิมอริม จออากอจาก จออากอจาก บออกอบอก บออกอบอก พออูดอพูด พออูดอพูด สออะตอสัตวอแหวนการัน สออะตอสัตวอแหวนการัน หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ หอรออือหรือ หอรออือหรือ หอนออุมอหนุ่มไม้เอกหนุ่ม หอนออุมอหนุ่มไม้เอกหนุ่ม หอมอเอือนอเหมือน หอมอเอือนอเหมือน หอยออุดอหยุด หอยออุดอหยุด พอรออเพราะ พอรออเพราะ กลออะบอกลับ กลออะบอกลับ กลออางอกลาง กลออางอกลาง พลออายอพลาย พลออายอพลาย อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ บอเอาเบา ไม้ยมก เบาเบา อ่า ถ้ามีไม้ยมกเราจะอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบาไม้ยมกอ่านว่าเบาเบา ทออะทะ นอแอะแนะ ทะแนะ ทออะทะ นอแอะแนะ ทะแนะ ตออนอตอน บออายอบายไม้เอกบ่าย ตอนบ่าย สออะสะ หอนออามอหนาม สะหนาม สออะสะ หอนออามอหนาม สะหนาม สออะกอสัก คอรออูครูไม้เอกครู่ สักครู่ สออะกอสัก คอรออูครูไม้เอกครู่ สักครู่ ชออบอชอบ จอไอใจ ชอบใจ ชออบอชอบ จอไอใจ ชอบใจ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาอ่านเอาเรื่องกันค่ะเด็กๆ พูดเพราะ ทุกวันหยุดตอนบ่าย ภูผาชวนเพื่อนๆมาเล่นฟุตบอลกับใบโบกและใบบัว ที่ริมตลิ่ง เด็กๆวิ่งแย่งลูกบอลลูกช้างวิ่งตาม ภูผาได้ลูกบอลเตะไปให้ใบโบก ใบโบกใช้งวงตีลูกบอลเข้าประตู เด็กๆหัวเราะชอบใจ มีเสียงเอะอะดังขึ้น พลายทะแนะ ช้างหนุ่มตัวใหญ่วิ่งขึ้นจากน้ำ ผ่านเด็กๆไป มีควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุด พลายทะแนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไปลูบขาลูบงวง พูดเบาๆสักครู่ พลายทะแนะเดินกลับไปอาบน้ำตามเดิม ควานโพพ่อของภูผาบอกว่า ช้างชอบคนพูดเพราะ ถ้าควานพูดไม่เพราะ ช้างก็โกรธเป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนๆรู้แล้วว่า ไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้น ช่วงฝึกสมอง ค่ะเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่มสองกันนะคะ ในข้อหนึ่งหน้าสิบสามค่ะ หน้านี้ให้นักเรียนเขียนเลขไทย หนึ่งถึงห้า ในรูปฟุตบอลตามลำดับของเรื่อง บรรทัดแรก ใบโบกใบบัวใช้งวงตีลูกบอล บรรทัดที่สอง ภูผาเล่นฟุตบอลกับลูกช้าง บรรทัดที่สาม ช้างชอบคนพูดเพราะ บรรทัดที่สี่ พลายทะแนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนาม และบรรทัดสุดท้าย ควานช้างเข้าไปลูบขาลูบงวงพลายทะแนะ เด็กๆลองดูนะคะว่า บรรทัดไหนอยู่ลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงไปตามลำดับเหตุการณ์ อ่ะ ครูจะยกตัวอย่าง หนึ่งนะคะ ก็คือภูผาเล่นฟุตบอลกับลูกช้าง อ่ะ แล้วเด็กๆคิดว่าสองจะเป็นเหตุการณ์ไหน เติมมาให้คุณครูนะคะ ต่อไป หน้าสิบสี่ ข้อสอง เลือกคำเติมใต้ภาพให้ถูกต้อง มีคำว่าเด็กๆ ทุกคน พ่อแม่ และช้าง ดูซิว่าใครชอบคนพูดเพราะบ้าง ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไป อ่า ครูยกตัวอย่างให้ก็คือภาพเด็กๆชอบคนพูดเพราะนะคะ ข้อสาม หน้าสิบห้า เขียนเครื่องหมายถูกในสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องตามเนื้อเรื่อง ข้อหนึ่ง พลายทะแนะโกรธเพราะ ควานช้างพูดไม่เพราะ หรือไม่ชอบอาบน้ำ อ่ะ ถ้าใช่ข้อไหนก็ทำเครื่องหมายถูกมานะคะ ต่อไปข้อสอง ภูผาพาเพื่อนช้างไปเล่นที่ริมตลิ่งเพราะ มีลานกว้างหรือมีไร่อ้อย สาม ควานช้างลูบขาลูบงวงพลายทะแนะเพราะ ทักทายช้างหรือปลอบใจช้าง และข้อสี่ ภูผาชวนเพื่อนๆมาเล่นฟุตบอลในวันหยุดเพราะไม่ต้องไปโรงเรียนหรือไม่ต้องเฝ้าบ้านคะ ครูจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะ พลายทะแนะโกรธเพราะ โกรธเพราะอะไรนะเด็กๆ อ่า โกรธเพราะควานช้างพูดไม่เพราะนะคะ เด็กๆลองทำมานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ